สวัสดีครับ ปลาคราฟน้องภูมินะครับ เลือกปลาเลือกเรานะครับ วันนี้จะมาแนะนำสายพันธุ์ปลาที่ ผู้เริ่มเลี้ยงนะครับ เริ่มเลี้ยงแรกๆนะครับ ครับ มาดูปลาที่นี่นะครับ ขนาดแนะนำที่ให้สำหรับมือใหม่เริ่มเลี้ยงนะครับ ก็ประมาณสัก20-23 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือสายพันธุ์ซันเก้นะครับผม แล้วก็มีโคฮากุนะครับ แล้วก็มีโชว่านะครับ อันนี้คือสายพันธุ์หลักนะครับ สำหรับ ผู้เริ่มเลี้ยงนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกโอกอนนะครับ นี่เป็นพวกมัจิบะนะครับผม แล้วก็มี orange โอกอน คันซิกอย มีแพทินัมโอกอนนะครับ สีขาวล้วนนี่นะครับ แล้วก็นี่ orange โอกอนครับ สีส้ม แล้วก็มีซูซุยครับผม นี่ซูซุย ลายจะเป็นกระดูกนะครับ สีส้มข้างลำตัวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับสีเหลืองนี่ครับ เป็นคิโชว่านะครับ เพราะมันมีสีขาวด้วยนะครับ ไม่ใช่คิอุซุรินะครับ เป็นคิโชว่า มีเหลืองดำแล้วมีสีขาว ส่วนมากจะเป็นมีคิโชว่านะเพิ่งเห็นมีคิโชว่าตัวนี้นะครับ สีสวยดีแปลกดีครับผม แล้วก็มีเบนิกอย เบนิกอยนี่จะเป็นตัวสีแดงนี่นะครับ เบนิกอยนะครับ สีแดงเลย นี่ครับสำหรับผู้เริ่มเลี้ยงนะครับ ก็หัดเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เป็นปลาลูกนอกก่อนดีกว่าครับ แนะนำนะครับ ขนาดประมาณนี้ครับกำลังสวยเลยนะครับ ถ้าเล็กเกินไปก็ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสำหรับบ่อเลี้ยงเรานะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ